นิยายเสียง เรื่อง หงส์สีชาด ภาคหนึ่ง เล่มสอง บทที่สิบเจ็ด หอบวงสรวงสูงหกชั้น สามชั้นล่างฐานสี่เหลี่ยม สามชั้นบนฐานครึ่งวงกลม ดูคล้ายอารามหลวงที่ถูกหั่นครึ่ง บันไดขึ้นลงมีเพียงสามทาง อีกด้านหนึ่งราบเรียบ ดูสมบูรณ์เสียจนยากมองออกว่าสร้างด้วยการวางไม้ขัดกันโดยไม่จำเป็นต้องใช้เดือย ผู้อื่นอาจกำลังมองลวดลายมังกรทะยานจากสีสันของชาติที่เชื่อมต่อกัน แต่ซื่อเซียงกลับมองไปถึงวิธีการสร้างและการต่อไม้ซึ่งนับว่าไม่ง่าย ต่อผิดแม้ชิ้นเดียวย่อมไม่สำเร็จ มังกรก็คงไม่สามารถโผนทะยานสู่ฟ้า ผู้คิดค้นวิธีการนี้นับว่าล้ำลึกยิ่ง นางไม่เคยสนใจงานบวงสรวงมาก่อน จึงไม่ได้ตรวจสอบดูว่าประวัติความเป็นมาของพิธีนี้เป็นอย่างไร ทว่าเมื่อได้ชื่นชมความอัศจรรย์ที่ชาติก่อนไม่เคยได้พิจมอง จึงหมายมาดว่าจะต้องหาทางสืบทราบความเป็นมาของการก่อหอบวงสรวงเคลื่อนที่นี้ให้ได้ ซื่อเซียงรับหยกฉงจากบ่าวมาประคอง จักรพรรดิถือหยกจางนำขึ้นไปบนหอสูง เบื้องหน้าคือหลุมลึกสำหรับทิ้งเครื่องบูชาเพื่อถวายแด่เทพเจ้า เด็กหญิงมองดูชิ้นหยกจำนวนมาก งาช้างนับสิบ เครื่องสำริดนับร้อย แล้วได้แต่ถอนหายใจ ของเหล่านี้ดูราคาแล้วน่าจะซื้อได้ทั้งวังหลวง สังคมเซี่ยโฮ่วและผู้คนในยุคนี้ เทพคือผู้สูงสุด ดังนั้นข้าวของบูชาเทพย่อมต้องเป็นของดี บางบ้านถึงกับขายที่เพื่อซื้อหยกบูชาเทพสักครั้ง แม้ไม่ทราบว่าเทพจะรับรู้หรือไม่ ทว่าเมื่อจิตใจเป็นสุข ชีวิตก็ย่อมราบรื่นตามไปด้วย ผู้คนล่มจมไปเท่าไรเพื่อทวยเทพที่เคารพ นางใช่สามารถแอบกลับมาขุดเอาไปขายได้หรือไม่เล่า บันไดหอบวงสรวงลื่นนัก เดินระวังด้วยเล่าน้องห้า ซื่อเซียงเบนสายตาไปหาซื่อเยี่ยนที่ยืนเยื้องอยู่ตรงหน้าพลางเลิกคิ้ว พี่ใหญ่ผู้นี้ใช่ต้องการสร้างสถานการณ์ใดหรือไม่ พี่ใหญ่เองก็ดูทิศทางลมให้ดีนะเพคะ ยิ่งสูงลมก็ยิ่งแรง ระวังผู้อื่นจะเห็นสิ่งที่ปกปิดเอาไว้ แม้จะหน่ายใจ แต่เด็กหญิงใช่จะยอมอยู่เฉยเมื่อถูกหาเรื่อง ไม่รู้จะว่าคนจัดแถวอย่างไรดี ปล่อยให้ราชนิกูลอันน้อยนิดเดินเรียงแถวเดียวก็ดีอยู่แล้ว กลับแปลให้พี่น้องทั้งสี่ยืนคู่กัน ยามนี้ข้างหน้าของซื่อเซียงคือองค์ชายสาม ส่วนข้างๆนางคือองค์หญิงสี่ที่ยืนอยู่ข้างหลังองค์หญิงใหญ่อีกที ซื่อเจี๋ยก็แล้วไปเถิด พี่ชายท่านนี้ไม่เคยเห็นผู้ใดอยู่ในสายตา เกรงว่ายามนี้คงไม่ทราบด้วยกระมัง ว่าเหตุใดถึงถูกส่งไปอยู่ในความดูแลของพระชายาจื่อ ซื่อเยี่ยนยืนอยู่ใกล้เพียงนี้ นางไม่วางใจเอาเสียเลย พี่ใหญ่ผู้นี้มีหัวคิดสักเท่าไร เมื่อไร้มารดาก็ไม่ต่างจากคุณหนูเอาแต่ใจทั่วไป ยิ่งข้างกายนางคือซื่อหงผู้ไร้เล่ห์เหลี่ยม ซื่อเซียงยิ่งไม่ทราบว่าจะกล่าวว่าการเดินขบวนขึ้นสู่หอบวงสรวงครั้งนี้ เรียกว่าเลวมาก หรือเลวน้อย น้องสี่เองก็ระวังด้วย หงเอ๋อขอบคุณพี่ใหญ่ที่เตือนเพคะ ซื่อหงยิ้มรับอย่างยินดีที่พี่สาวซึ่งนางเห็นเป็นแม่แบบใส่ใจ ขณะที่ซื่อเซียงซึ่งเฝ้ามองอยู่ นึกอยากจะจับตัวพี่สี่มาเขย่าแล้วตะโกนใส่หน้าว่า ผู้อื่นไม่ได้ตั้งใจเตือนท่าน ซื่อเยี่ยนเพียงแค่หาทางลงให้ตัวเองเท่านั้น เด็กหญิงรู้สึกว่าพี่น้องของนางช่างน่าหน่ายใจยิ่งนัก ผู้หนึ่งยโสโอหังเพราะอำนาจ อีกผู้ไม่รู้ผิดชั่วเพราะคิดว่าตนเป็นองค์ชายสูงศักดิ์ คนสุดท้ายยิ่งแล้วใหญ่ ผู้อื่นให้ร้าย องค์หญิงสี่ผู้นี้ก็คงไม่ทราบกระมัง พระชายาถูมัวแต่ป้ายโคลนใส่ผู้อื่นหรืออย่างไร เหตุใดจึงไม่สอนให้บุตรสาวมองความเป็นจริงในวังหลวงเอาไว้บ้าง ได้เห็นซื่อหงเป็นแบบนี้ ซื่อเซียงก็ไม่แปลกใจแล้วว่าเหตุใดนางในชาติที่แล้ว จึงไม่สามารถจดจำจุดจบของสามแม่ลูกสกุลถูได้ คนแบบนี้หากจะถูกสกุลซ่งออกอุบายลวงไปฆ่าก็ไม่น่าแปลกใจ พี่สี่ถอดฉลองพระบาทออกก่อนดีหรือไม่เพคะ ซื่อเซียงเห็นว่าพระบิดาไม่ได้สวมรองเท้า ยามย่างบนบันได เมื่อมองดูบันไดเกือบร้อยขั้นแล้วจึงลองใช้เท้าวางลงบนพื้นลงรัก ผลคือเท้าแทบไหลไปตามความมันของรักที่เคลือบไว้ ดังนั้นนางจึงถอดรองเท้าออกโดยไม่ลืมส่งความหวังดีให้กับซื่อหง ไม่เป็นไรหรอกน้องห้า เด็กหญิงไม่ได้รู้สึกอะไรยามถูกปฏิเสธ ถือว่าตนได้เอ่ยเตือนแล้ว การเดินบนพื้นไม้ลื่นโดยไม่มีสิ่งใดรองรับใช่สนุกสนานเสียเมื่อไร เพราะเป็นหอบวงสรวงชั่วคราว รูปแบบจึงไม่ซับซ้อน ใช้ไม้แต่พอดี จึงไม่มีราวบันไดให้จับก้าว ซื่อเซียงไม่แปลกใจว่าเหตุใดพระชนนีโจจึงปฏิเสธไม่ร่วมงาน พระนางคงทราบอยู่แล้วว่าการเดินขึ้นหอบวงสรวงเช่นนี้ไม่ปลอดภัยต่อชีวิต แต่เหตุใดเสด็จย่าจึงไม่เตือนนางบ้างเล่า หากทราบว่าบันไดไม้ลงรักเดินยากเพียงนี้ นางจะแกล้งเป็นลมแดด จะได้แอบหลับอยู่ในกระโจมไม่ต้องมาเสี่ยงว่าจะร่วงตกลงไปจากหอสูงแห่งนี้หรือไม่ ไม่เป็นไรนะซื่อหง เสียงพึมพำของพี่สาวที่เดินอยู่ข้างๆทำให้ซื่อเซียงต้องหันไปมอง เพราะได้รับการกำชับมาว่าต้องก้าวขึ้นพร้อมกัน ดังนั้นเด็กหญิงที่ถอดรองเท้า มีหนังและนิ้วช่วยยึดเกาะ ย่อมต้องก้าวออกได้ดีกว่ารองเท้าพื้นกกสานอยู่แล้ว แต่หนึ่งขั้นอันแสนสบายของซื่อเซียง คือหนึ่งย่างมรณะของซื่อหง และอาจจะเป็นหนึ่งก้าววายชีวาของซื่อเยี่ยนด้วยเช่นกัน เด็กหญิงมองบันไดขั้นบนด้วยความหวาดหวั่น ซื่อเจี๋ยก้าวอย่างไม่ติดขัดเพราะถอดรองเท้าออกหลังจากก้าวขึ้นมาได้สามสี่ขั้น องค์ชายสามจึงเดินได้เร็วกว่าซื่อเยี่ยนอยู่พอสมควร อีกฝ่ายยิ่งไม่มีใจจะสนผู้อื่น ภาระจึงตกอยู่ที่ซื่อเยี่ยนซึ่งไม่เพียงจะลื่นเพราะรองเท้า แต่ยังต้องรีบก้าวให้ทันน้องชาย น้องห้า เหตุใดจึงไม่ก้าวขึ้นมาเล่า ซื่อเซียงขยับตามเสียงเรียกของพี่สาว แต่ตายังมองปลายเท้าของซื่อเยี่ยนไม่วาง ครั้งนี้ไม่มีแผนการใด ล้วนเป็นเพราะผู้อื่นประมาทจนอาจทำให้คนข้างหลังถึงแก่ชีวิต นางเหลือบมองไปเบื้องหลัง พบว่าเป็นท่านลุงกับท่านป้าสะใภ้ก็รู้สึกโล่งใจนัก อีกฝ่ายถือหยกปี้สลักลายนกเฟิ่งตามขึ้นมา แต่สายตาล้วนมองไปยังจุดเดียวกัน หากซื่อเยี่ยนตกลงมาอย่างน้อยก็ต้องรับนางไว้ ไม่เช่นนั้นการบวงสรวงครั้งนี้จะกลายเป็นพิธีนองเลือด จนอาจเรียกได้ว่าทุกสิ่งที่พยายามทำมาเพื่อหอพยากรณ์จะสูญเปล่า ซื่อเซียงไม่ยินยอมให้เป็นเช่นนั้น ถึงแม้ไม่ต้องการช่วยเหลือซื่อเยี่ยนจากภัยที่อีกฝ่ายเป็นผู้ก่อ แต่นางก็ไม่มีทางเลือก บวงสรวงไม่ใช่บูชายัญ ยามนี้ผู้ใดก็ไม่อาจตกเลือด ไม่เช่นนั้นจะถือว่าทวยเทพพิโรธ อำนาจราชสำนักจะลดลง อำนาจหอพยากรณ์ที่ซื่อเซียงโค่นล้มไปจะกลับมาผงาดอีกครั้ง วันที่เจ็ดเดือนสี่คือวันมงคล เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพี่ชายนาง ดังนั้นซื่อเซียงจะไม่ยอมให้ขัดขวางการส่งซื่อฉินคืนสู่บัลลังก์ พี่สี่ ระวัง พริบตาที่เผลอมองเมิน ร่างของซื่อเยี่ยนพลันพลัดร่วง เกิดเสียงหวีดร้องจากผู้เห็นเหตุการณ์ ซื่อเซียงรีบดึงมือซื่อหงเข้ามาใกล้เพื่อไม่ให้ร่างของซื่อเยี่ยนหล่นทับ จนอาจกลิ้งตกลงไปพร้อมกัน ท่ามกลางความตื่นตกใจของผู้พบเห็น เหตุการณ์นองเลือดได้รับการคลี่คลายเมื่อหลินฮูหยินเป็นผู้รับร่างของซื่อเยี่ยนเอาไว้ ขบวนหยุดชะงักไปครู่ใหญ่ จนกระทั่งจักรพรรดิยังหันกลับมาทอดพระเนตร ซื่อเซียงมองผ่านในตาของพระบิดาแล้วกลับเย็นวาบ ดวงตาของพระองค์เยียบเย็นไร้รอยอาดูรใด เซี่ยวหวางคงทราบดีอยู่แล้วว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น เพราะนิสัยของซื่อเยี่ยน ดึงดันเสียจนสามารถพาตัวไปสู่หายนะ องค์หญิงใหญ่ เจ้าควรถอดฉลองพระบาทออกก่อน บันไดลื่นนักควรเดินด้วยเท้าเปล่ามากกว่า เจ้าก็ด้วย องค์หญิงสี่ ทั้งที่สายพระเนตรเยียบเย็นเพียงนั้น แต่น้ำเสียงที่กล่าวออกกลับอบอุ่นเพียงนี้ พระบิดาช่างเป็นผู้มากความสามารถอย่างแท้จริง เด็กหญิงมองดูซื่อหงที่ถอดรองเท้าออกแล้ววางด้วยสายตาเหมือนจะร้องไห้ จากนั้นจึงหันกลับไปมองละครร้องเบื้องบน เป็นความผิดหม่อมฉันที่ไม่ได้เตือนองค์หญิงใหญ่กับองค์หญิงสี่ ขอฝ่าบาทโปรดลงทัณฑ์ พระชายาถูกกำลังจะทรุดนั่ง แต่เซี่ยวหวานกลับส่งมือไปรั้งเอาไว้ ยามนี้ต้องกราบไหว้ทวยเทพให้แล้วเสร็จก่อน โทษทัณฑ์อันใดกลับวังค่อยกล่าว สกุลถูหนอ สกุลถู สงครามวังหลังคราวนี้ดูอย่างไรแล้วชัยชนะก็อยู่ในมือของพระชายาจื่อ ผู้ไม่แม้แต่จะเข้าร่วม จื่อตานผู้นั้นควรจะเรียกว่าเพียงเฝ้ามอง ก็ได้ทุกอย่างไปครอบครองอย่างแท้จริง การแสดงออกของถูหรูนั้นไม่ทำก็ไม่ได้ นางย่อมถูกครหาจากผู้คน เพราะทั้งซื่อเยี่ยนและซื่อหง ต่างก็อยู่ในการดูแลของนาง ทว่านางกลับเห็นเพียงตัวเอง จนลืมสนใจบุตรสาวที่ควรแล แต่จะว่าพระชายาถูมากนักก็ไม่ได้ ยามนี้จิตใจของนางจะอยู่กับตัวได้อย่างไร เมื่อโหรหลวงผู้นั้นกำลังจะต้องจบชีวิตลง หลังจากช่วยเหลือนาง ซื่อเซียงไม่สนใจว่าผู้อื่นจะมีความสัมพันธ์อย่างไร มีเพียงถูหรูที่สูญเสียอย่างนั้นหรือ ผู้อื่นก็ล้วนแต่เคยสูญเสียเช่นกัน ตัวนางเองก็สูญเสียมารดาตั้งแต่ยังไม่พบหน้าด้วยซ้ำ เช่นเดียวกับต้าหลางที่จากนางไปเมื่อชาติก่อน ขอบใจน้องห้ามาก ซื่อเซียงเพียงผงกศีรษะรับคำของซื่อหง เพราะเป้าหมายของนางอยู่ที่พี่สาวผู้พลัดร่วงมากกว่า เด็กหญิงแย้มยิ้มบาง ขณะกล่าวยามซื่อเยี่ยนก้าวผ่านหน้าไป คำเตือนก่อนหน้าเซียงเอ๋อขอคืนให้พี่ใหญ่ คราวนี้ท่านเองก็ระวังด้วยเล่า ยอดหอบวงสรวงลมแรงจริงๆ จนบางที ยอมเจ็บเสียก่อนอาจจะดีกว่าก็ได้นะเพคะ ซื่อเยี่ยนชักสีหน้าเมื่อได้ยิน นางขยับผ้าคลุมให้เข้าที่พลางกล่าวอย่างไว้เชิง น้องห้าเองก็รักษาตัวดีๆ เมื่ออีกฝ่ายสะบัดหน้ากลับไปยังจุดเดิมแล้ว ขบวนบวงสรวงจึงกลับมาเป็นปกติ หลินโหยื่นหยกปี้ที่ฮูหยินเคยถือกลับไปให้ จากนั้นแต่ละคนก็ก้าวสูงขึ้นไป ลมด้านบนแรงอย่างที่ซื่อเซียงกล่าว กระทั่งตัวนางเองก็ไม่คิดว่าจะมากเพียงนี้ ยังดีที่ด้านหลังคือท่านลุง นางจึงได้รับผลกระทบเพียงลมที่มาจากด้านข้างเท่านั้น แท้จริงแล้วการลื่นบนบันไดไม่ได้ทำให้ร่างพลัดตกมากเพียงนั้น เพราะด้านล่างยังมีสตรีอีกหลายนางที่ลื่นลงไปฟุบกับบันได ทว่าเชื้อพระวงศ์แตกต่างที่เครื่องหัว เมื่อเสียหลักเพียงนิด หยกซึ่งตกแต่งอยู่บนมวยผมนั้น ย่อมนำพาให้ทั้งร่างทิ้งลง จะว่าไปก็ต้องขอบคุณโหรหลวง ที่เดินหมากจนซื่อเซียงได้รับการละเว้น ไม่ต้องสวมเครื่องประดับเต็มยศเหล่านั้น ขบวนหยุดลงเมื่อจักรพรรดิก้าวถึงยอดสุด เทพพยากรณ์ผู้ทำพิธีเป็นใบ้จึงไม่ได้กล่าววาจา แต่เซี่ยหวางย่อมเข้าใจ เพราะพระองค์ดำเนินพิธีนี้มาแล้วในทุกปี ซื่อเซียงเงยหน้าขึ้นมอง แสงตะวันเจิดจ้ากลางศีรษะ พระบิดายกหยกจางขึ้นตรงอก ด้านล่างพลันตีกลองร้องดัง จากนั้นบ่าวก็ลำเลียงงาช้างลงไปในหลุมบวงสรวง เซี่ยหวางยกหยกจางขึ้นเหนือศีรษะ เสียงกลองดังอีกครั้ง จากนั้นถ้วยชามเขียนสีแดงบนพื้นรักสีดำก็ถูกนำลงไปถม จักรพรรดิโค้งร่างลงเคารพ เสียงกลองดังตึง แล้วเครื่องสำริดจำนวนมากก็ถูกลำเลียงตามลงไป แม้จะเห็นไม่ชัด แต่น้ำตาซื่อเซียงแทบไหลเป็นสายเลือด มูลค่าของข้าวของมากมายเพียงนั้น ใช่สามารถซื้อได้ครึ่งแคว้นหรือไม่ หรือเซี่ยโฮ่วยากจนเพราะพิธีบวงสรวงทวยเทพกัน เด็กหญิงสัญญากับตนเองในใจว่าหากได้ขึ้นเป็นเทพพยากรณ์ นางจะตรากฎห้ามผู้คนถวายของบวงสรวงที่มีค่างวดมากเกินไป ประชาชนต้องมีกินเสียก่อน จึงจะศรัทธาต่อทวยเทพและราชสำนัก สักพักหนึ่ง เทพพยากรณ์จึงให้สัญญาณ จักรพรรดิโค้งร่างลงอีกครั้ง ทว่าคราวนี้ พระองค์ทิ้งหยกจางลงไปด้วย ซื่อเซียงมองไม่เห็น แต่นางรู้สึกราวกับได้ยินเสียงแตกหักของหยกจางที่พระบิดาใช้อยู่ข้างหู เพียงแค่หยกฉงในมือนางนี้ ก็ใช้เวลาสลักไม่ต่ำกว่าห้าปีแล้ว หากเป็นหยกจางในมือพระบิดาชิ้นนั้น ไม่ใช่ว่าสร้างมากกว่าสิบปีหรืออย่างไร ตัดหยกง่ายกว่าขัดฝนให้เป็นลวดลาย วังหลวงมีโรงผลิตหยกอยู่ห่างออกไปนอกเมืองทางทิศตะวันตก มีทาสที่คอยใช้เปลือกไม้และเส้นเอ็นจากสัตว์ ผลัดเปลี่ยนกันขัดฝนตลอดทั้งวันทั้งคืน ในยุคนี้ สิ่วสำริดไม่คุ้มค่ากับการใช้ออกเพื่อแกะหยก เทียบง่ายๆ หากทาสผู้หนึ่งได้สิ่วไปแล้วขโมยออก ทาสผู้นั้นสามารถแลกสิ่วเป็นที่นาได้แปลงหนึ่ง ยังไม่นับว่าวิธีการหลอมยังไม่พัฒนานัก สำริดที่ได้มาจึงเปราะบาง ง่ายต่อการหล่อลงแม่พิมพ์ให้เป็นรูปทรง แต่เมื่อใช้งานจริง เพียงสองมือก็สามารถดัดให้โค้งงอ มาเถิดน้องห้า มือของซื่อหงที่ยื่นมาทำให้ซื่อเซียงเลิกคิ้วอย่างแปลกใจ แต่เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายตัวสั่น นางจึงยื่นมือลงไปวาง องค์หญิงสี่ใช่กลัวความสูงหรือไม่ ถ้าใช่ เหตุใดถึงต้องฝืนตัวเองเพียงนี้เล่า พี่สี่กลัวความสูงหรือเจ้าคะ ใช่ ใช่ แต่พี่ต้องมาเพื่อขอพรให้เทพอวยชัยแด่เสด็จแม่ เหตุผลของอีกฝ่ายทำให้ซื่อเซียงก้มหน้ามองเท้าตัวเอง นางค่อยๆเดินขึ้นตามการจับจูงของพี่สาวต่างมารดา ทว่าใจกลับกระหวัดคิดถึงบุตรสาวที่เคยมี น่าแปลกที่นางเลี้ยงลูกออกมาได้เหมือนพี่สี่ผู้นี้ยิ่งนัก ทั้งที่ชาติก่อนไม่เคยได้พบปะอีกฝ่ายมากเท่าไร แต่ลูกน้อยของนางในวัยเท่าซื่อหง ก็แอบหนีไปวิหารเพื่อขอพรจากเทพให้นางผู้อยู่ในคุก ไม่ได้รับความยากลำบากจนเกินไป ยามนั้นซื่อเซียงเพียงลูบศีรษะปลอบประโลม เมื่ออีกฝ่ายมาสารภาพผิด ลูกทำเพื่อนางเพียงนี้ จะใจร้ายตีลงได้อย่างไร ทว่า ไม่มีอีกแล้ว ซื่อเซียงสลัดอดีตออกจากหัว แม้ว่าชาติก่อนจะมีช่วงเวลาที่งดงามของนางกับลูก แต่หากต้องให้เกิดมาเพื่อเป็นเหยื่ออารมณ์ผู้อื่นแล้วตายจากไป สู้อย่าให้พวกเขาเกิดมาเลยจะดีเสียกว่า การมีชีวิตอยู่นั้นโหดร้ายนัก หากต้องมีจุดจบอันน่าผิดหวังเพียงนั้น ก็ไม่ควรให้พวกเขาได้ลืมตา ดีแค่ไหนแล้วที่สวรรค์ให้นางกลับมาเริ่มต้นใหม่ยาวนานถึงเพียงนี้ ถ้านางได้ย้อนกลับไปในตอนที่มีลูกกับซางขงเจี๋ยแล้ว การฆ่าพวกเขาด้วยตัวเองอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีเสียกว่า ชีวิตนี้ที่ได้รับโอกาสแก้ไขเส้นทางอันผิดพลาด ตั้งแต่ออกเดิน นับว่าเป็นคำอวยชัยที่ดีที่สุด เมื่อเดินมาถึงจุดสูงสุด ซื่อเซียงจึงคุกเข่าลง ยกหยกฉงวางลงตรงหน้าอก จากนั้นชูขึ้นเหนือศีรษะแล้วโค้งร่างลง สักพักถึงปล่อยมือลงให้ชิ้นหยกตกลงไปพร้อมกระซิบเบา ขอบคุณที่ให้ข้าได้กลับมา ราวกับทวยเทพน้อมรับ หยกที่ร่วงหล่นจากมือขององค์หญิงห้ากลับไม่แตกหักเช่นเดียวกับหยกของผู้อื่น ราวกับมีมือที่มองไม่เห็นยื่นออกมารองรับเอาไว้ บริวารที่อยู่เบื้องล่างล้วนสรรเสริญ ว่าเป็นเพราะซื่อเซียงคือผู้รับบัญชาจากเทพเจ้า ยามเดินลงจากหอบวงสรวง ซื่อเซียงกับซื่อหงต้องแยกออกไปคนละฝั่ง ผู้ที่เดินนำนางอยู่คือซื่อเจี๋ย เด็กหญิงจึงวางใจได้ว่าจะไม่มีลูกไม้อื่นใด ทว่านางก็ไม่ประมาท จึงค่อยๆก้าวลงอย่างเชื่องช้า และมั่นคง ซื่อเซียงไม่ถูกกับที่สูงเท่าไรนัก ชาติก่อนบ่อยครั้งเหลือเกินที่ถูกผลักให้ร่วงหล่น ดังนั้นนางจึงระมัดระวังทุกก้าวย่าง ยามที่เท้าเหยียบพื้น ราวกับน้ำหนักส่วนหนึ่งบนบ่าจางหายไป พิธีบวงสรวงสำเร็จไปกึ่งหนึ่งแล้ว ยังเหลืออีกครึ่งที่ต้องเผชิญ และดูเหมือนว่าจะหนักหน่วงยิ่งกว่านี้มาก ก้าวต่อจากนี้ไม่เพียงชีวิตของตนที่ต้องรักษา แต่ยังมีชีวิตของต้าหลางอีกผู้หนึ่ง ถ้าหากชื่นชอบนิยายเสียงเรื่องนี้ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง FengSha Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ